รอบตัวคนมองโลกแง่ร้ายเหมือนมีแต่เรื่องร้ายๆหรือกระทั่งมีพลังปั่นป่วนวุ่นวายให้รู้สึกอึมครึม รอบตัวคนมองโลกแง่ดีเหมือนมีแต่เรื่องดีๆหรือกระทั่งมีพลังชื่นบานไว้เติมให้คนอื่นเต็มสุขตามไปด้วย คลื่นความคิดเป็นสิ่งมีตัวตนสัมผัสไม่ได้ด้วยมือแต่รู้สึกได้ด้วยใจความคิดด้านดีที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอจะก่อตัวเป็นข่ายคลื่นพลังงานสว่างสดชื่น แค่ใครคิดถึงก็เป็นสุขรู้สึกสบายใจแล้ว ความคิดด้านร้ายที่เกิดขึ้นเรื่อยๆจะถักทอเป็นเครือข่ายพลังงานมืดอับเฉา แค่ใครคิดถึงก็เป็นทุกข์รู้สึกอึดอัดใจแล้ว ผู้สั่งสมพลังเมตตาเพียงคิดถึงใครก็เหมือนเผื่อแผ่อารมณ์ดีๆไปให้เขา เหนี่ยวนำให้เขาพลอยคิดถึงเรื่องดีได้ นิสัยคิดให้ดีจึงมีพลังความสุขรักษาคนรักดีๆให้ดีต่อหรือเปลี่ยนใจคนเหลวไหลให้กลายเป็นมั่นคง อยากมีพลังความสุขต้องฝึก มนุษย์ทุกคนหวังจะได้อยู่กับต้นแหล่งความคิดบวกเพื่อจะได้มีชีวิตด้านบวกกันทั้งนั้น เพราะพลังความสุขในมนุษย์ไม่ใช่หาได้ง่ายๆจากใครๆที่ผ่านเข้ามา เคยชินในการสั่งสมความคิดคำพูดและการกระทำอย่างไร ก็จะยิ่งอยากคิดอยากพูดอยากทำอย่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆการฝึกจึงทำให้คุณได้เปรียบคนสวยคนหล่อคนรวยคนเก่งได้มากอย่างนึกไม่ถึง ขณะนินทาว่าร้ายด้วยเรื่องเลวๆของใครหรือใส่ไคล้เขาด้วยเรื่องไม่จริง คุณกำลังแผ่กระแสความมืดขึ้นครอบตัวเองอยู่ เมื่อใดเป็นฝ่ายประทุษร้ายคนอื่นด้วยความคิด ชีวิตตัวเองกลับดูน่าสงสารน่าเห็นใจเหมือนเป็นฝ่ายถูกกระทำถูกเขาข่มเหงเสียเอง นั่นเพราะจินตนาการของตัวเอง สร้างมโนภาพคนอื่นสยะปากเย้ยหรือเท้าเอวหัวเราะย่อใส่ แต่ขณะสรรเสริญสาธุการคุณวิเศษของพระรัตนตรัยหรือกล่าวถึงธรรมะอันเป็นจริงตลอดกาลของพระพุทธเจ้า คุณกำลังแผ่กระแสความสว่างออกมาจากตนเองอยู่ พอคุณรู้สึกดีขึ้นมาข้างใน ความรู้สึกดีๆเป็นสุขอ่อนๆนั้นจะจุดชนวนให้ความจำดีๆผุดขึ้นทีละน้อย ยิ่งพูดถ่ายทอดสิ่งดีๆที่คุณรู้ดีมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าคนฟังได้ประโยชน์ดีๆจากคุณมากขึ้นเท่านั้น ความจำหรือความคิดสดๆที่ดีๆจะค่อยๆทยอยไหลมาเทมา เสริมสร้างความมั่นคงทางใจให้ทวีตัวขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างเริ่มจากรากความคิดเล็กๆในหัว แต่เมื่อผลิตดอกออกผล มันกลายเป็นโลกใหม่ที่ยิ่งใหญ่นอกตัวได้จริงๆ เหตุผลที่คนบางคนไม่น่าสงสารทั้งที่เป็นทุกข์อยู่อย่างหนัก ขณะที่บางคนน่าให้ช่วยทั้งที่เป็นสุขอยู่ดีๆ ความรู้สึกสงสารตัวเองถ้ายืดเยื้อและเข้มข้นนานพอจะสร้างความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา คือตัวเองน่าสงสารที่สุดในโลก ความรู้สึกสงสารตัวเองถ้าครอบงำจิตใจได้มิดพอ ก็จะสร้างอีกความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา คือตัวเองทำอะไรก็ไม่ผิดเป็นความผิดของอะไรสักอย่างหรือใครสักคน คนอื่นมีหน้าที่ต้องเห็นใจตน ถ้าไม่เห็นใจต้องถูกด่าให้อายกัน ความรู้สึกสงสารตัวเอง ถ้าเกิดขึ้นข้างเดียวสงสารคนอื่นไม่เป็น ในที่สุดจะก่อหลุมดำทะมึนจากความเห็นแก่ตัวร้ายกาจหมดพลังชีวิตของตัวเอง พร้อมจะสู่พลังชีวิตของคนอื่น จึงไม่อยากอยู่กับตัวเองและคนอื่นก็ไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากถูกสู่พลัง เห็นว่าน่าสงสารแต่ไม่น่าช่วยหรือกระทั่งหมั่นไส้อยากซ้ำเติมให้หนักขึ้น ความรู้สึกสงสารตัวเองเริ่มต้นจากความเศร้าโศกเสียใจแล้วคร่ำครวญไม่หยุดร้องขอความสุขจากคนอื่น ไม่หาวิธีสร้างความสุขให้ตัวเอง ความรู้สึกเห็นใจคนอื่นถ้ายาวนานและเข้มแข็งพอจะสร้างความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา คือใครต่อใครในโลกน่าเห็นใจไปหมด ความรู้สึกเห็นใจคนอื่นถ้าแผ่ออกกว้างด้วยจิตเต็มๆดวง ก็จะสร้างอีกความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา คืออยากเปลี่ยนผิดให้เป็นถูก ไม่โทษใคร ติเพื่อก่อ อยากเปิดตาคนอื่นให้มองตามเห็นตามกันว่าใช้เวลาแก้ไข ดีกว่าเสียเวลาแก้ตัว ความรู้สึกเห็นใจคนอื่นถ้าเกิดขึ้นไม่ขาดสายเกลียดคนยากหรือเกลียดใครไม่เป็นเลย ในที่สุดจะสร้างพลังสว่างสดใส อันเกิดจากความเมตตาปราณีไม่มีที่สุด มีความชื่นบานไม่จำกัดให้ตนเอง เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ไม่รู้หมดรู้สิ้น จึงมีความสุขอยู่กับตนเอง และช่วยใครต่อใครให้รู้สึกดีขึ้นได้แม้เพียงเพิ่งเข้าใกล้ ดังนั้นถึงไม่มีเรื่องเดือดร้อนไม่คิดเรียกร้องให้ใครช่วยคนก็อยากช่วยหรือหาทางทำให้ชีวิตดีขึ้นเป็นการตอบแทนกัน ความรู้สึกเห็นใจคนอื่นเริ่มต้นจากความอิ่มใจในตนแล้วอยากให้ล้นออกไปเป็นสุขของคนอื่นบ้าง มีดีก็แบ่งๆกันไม่เอาแต่หันหน้าเข้าหาความรู้สึกของตัวเองอยู่คนเดียว